กินก่อนเด้อ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การแสงทองมีเดียชาแนลครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็ ช่องทางในการสั่งซื้อสมุนไพรสมาร์ทโกดก็ ทาง สายตรงนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็สอบถามเข้าไปที่เพจก็ได้นะครับที่กล่องข้อความที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม หรือติดต่อ ทางสอบถามนะครับทางสั่งซื้อทางผ่านทาง Lazada ได้เลยนะครับ สมุนไพรดีๆกับการขับพยาธิสมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกายและก็ช่วยเจริญอาหารของแพะนะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ
นั่นนั่นนั่นไอ้นโม
แล้วมีไปนู่นไปไปนู่นไป ไปนู่นไป สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับราคาแพะอัปเดตในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ตามที่แจ้งไปว่า ราคาแพะ130 บาทนั้นอยู่ในพื้นที่บวกลบนะครับหรือว่า พื้นที่ที่ ป้าหมีทำอะไรอ่ะ <laughs> วิธีการ <laughs> ที่ลงเหวมันทำอย่างนี้เหรอป้าหมี ฟับ ฟับอ่ะ แหมมีการสไลด์ลงด้วยขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย นี่ชื่ออะไรลูกน้องอะไรนี่ เอ้าอย่าเสียงดัง พ่อหนวกหู เอา อย่าเสียงดังพ่อหนวกหู เอาเนาะ เอา <laughs> ไปหนวกหู โอ้ย ฟับนั่นแหละ เอา ชมบรรยากาศอาหารแพะนะครับช่วงเย็นๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลัง ให้เด็กๆมากิน กระถินกันข้างนอก กินตามอัธยาศัย กองขยะใบไม้ที่ จะทำแปลงปลูกผักนะครับตรงนี้ก็ จะทำแปลงแล้วก็เตรียมก๊อกน้ำเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับที่จะปลูกผักกัน ในรอบสัปดาห์หน้าก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากๆเลยครับ ยังไม่ให้เข้าคอกนะ ยังไม่ให้เข้าคอกครับให้กินก่อนแป๊บหนึ่งก่อน
พ่อไอ้น้ำมนต์นี่แหละทำร้าย
พอแล้วพอแล้วลูกให้มันกินอยู่นี่ก่อน อัปเดตราคาแพะในรอบสัปดาห์นะครับ 2-3 EP ที่ผ่านมาก็จะมี FC สอบถามเรื่องสมาชิกที่ รวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มแพะในแต่ละจังหวัด นะครับเข้ามานะครับผมก็แจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ทำคลิปให้FC ได้สอบถามเฮียเล็กนะครับโดยตรงเลยนะครับสำหรับท่านที่สอบถามเรื่องของการรวมกลุ่มแพะในแต่ละจังหวัด การรวมจุดที่รับแพะโดยตรงจากเฮียเล็กนะครับก็เอาเป็นว่าคนอื่นผมยังไม่ทราบก็แล้วกันว่าท่านไหนที่อยู่ในแต่ละจังหวัดไหนบ้างแต่ว่าก็ทราบโดยตรงก็คือเบอร์เฮียเล็กกับเฮียเล็กนี่แหละนะครับแล้วก็ติดต่อกันเองนะครับ สอบถามกันเองว่าจังหวัดไหนที่เราพอจะรวมกลุ่มกันได้จังหวัดไหนที่ยัง มีฟาร์มแพะที่มากพอที่จะรวมกลุ่มนะครับก็โทรปรึกษาเฮียเล็กได้ หรือจุดรับแพะในแต่ละจังหวัดนะครับท่านก็สามารถที่จะสอบถามผ่านทางเฮียเล็กโดยตรง รายละเอียดต่างๆก็สอบถามเฮียเล็กได้เลยนะครับนะเรื่องของจุดรับแพะ จุดละประมาณกี่ตัวขึ้นไปหรือ ในพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นแต่ละจังหวัดที่ สามารถที่จะปรับปรุง เรื่องของราคากันคุยกันได้นะครับ ก็เรื่องรายละเอียดนะครับก็พูดคุยกับทางเฮียเล็กโดยตรงก็แล้วกันเพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนล แล้วก็คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสมาร์ทโกดนะครับรายละเอียดคือ การสั่งซื้อสมาร์ทโกดนี่สั่งซื้อผ่านทาง Lazada นะครับช่องทางหนึ่งเลยช่องทางที่2ก็คือการโทรสายตรง โทรสายตรงก็คือ 0939654964 โทร สอบถามรายละเอียดและก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับแค่นั้นเองนะครับเราก็จัดส่งให้แล้วนะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะครับท่านที่ทักทางกล่องข้อความก็ระบุว่าจะรับกี่ลิตรนะครับแล้วก็ค่าบวกค่าส่งไม่มีนะครับตอนนี้เราจัดส่งฟรีทั่วไทยเช่นเคยนะครับแล้วก็ FC ที่สั่งจำนวนมากก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ ร้านค้าที่สนใจที่จะสั่งซื้อในราคาส่ง สั่งซื้อในราคาที่เป็นนำไปจำหน่ายต่อนะครับเราก็ยินดีนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ 093 965 4964 รายละเอียดต่างๆก็ตามที่แจ้งไปนะครับว่า พื้นที่ไหนบ้างนะครับที่สามารถที่จะสั่งซื้อ ช่องทางเพจนะครับช่องทางสายตรงแล้วก็ช่องทางทาง Lazada นั่นเองนะครับก็มีอยู่แค่3ช่องทางก็สามารถที่จะเข้าถึง FC ทั่วไทยนะครับในทุกพื้นที่ก็แล้วกันนะครับต้องบอกว่า พื้นที่ทั่วไทยที่สามารถสั่งซื้อผ่านทาง ทั้ง3ช่องทางได้เลยนะครับ FC ที่แจ้งราคาแพะก็เช่นเดียวกันนะครับเราขอบคุณมากๆครับทีมงาน ก็ขอบพระคุณราคาแพะที่ถูกแจ้งกันเข้ามาแล้วก็อัปเดตราคาแพะในรอบสัปดาห์ ต่อสัปดาห์นะครับให้ FC ได้รับทราบเรื่องของราคาแพะนะครับเป็นบางจังหวัดเท่านั้นนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีกลุ่มแพะหรือว่าฟาร์มแพะน้อยนะครับก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถรับแพะได้ยากขึ้นแล้วก็ราคาแพะก็อาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับส่วนกลุ่มหรือมีการรวมกลุ่มหรือ นะครับมีพื้นที่ที่มีฟาร์มแพะเยอะนะครับก็จะมี เรื่องของราคาที่ชัดเจนแล้วก็ทั้งส่วนต่างที่จะน่าจะได้ราคาสูงกว่านะครับในพื้นที่ที่มีฟาร์มแพะน้อย เช่นเดียวกันกับพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลพื้นที่เจริญบ้างหรือว่าพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากบ้างก็จะมีส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการรับแพะนั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้ราคานั้น drop ลงนิดนึงนะครับต้องขออภัยพื้นที่ไหนบ้างผมจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ได้รับเรื่องของการจุด รับแพะแต่อย่างใดนะครับเป็นเรื่องของ เบอร์ที่แจ้งเรื่องของเบอร์เฮเล็กแล้วก็แจ้งให้สำหรับ FC ที่ติดต่อกันโดยตรงมากกว่านะครับผมก็จะเป็นสื่อกลางสำหรับที่จะให้ FC ได้รับทราบแค่ราคา นะครับแล้วก็ FC ที่ติดต่อ Smart Goat เข้ามานะครับ รายละเอียดต่างๆที่ FC บางท่านแสดงความคิดเห็น เรื่องของ สมุนไพรดีๆให้เราได้ทีมงานของเราได้รับทราบนะครับแล้วก็ทั้งการที่จะเพิ่ม แคลเซียมให้กับแพะนะครับก็ส่งรายละเอียดกันเข้ามา หลายหลายท่านด้วยกันนะครับที่ส่งรายละเอียดเรื่องของเพิ่มนะครับหรือว่า ดูแลสุขภาพแพะด้วย เกลือแร่นะครับหรือว่าแคลเซียมนะครับซึ่งจะทำให้แพะแข็งแรงระยะยาวแล้วก็ส่งผลให้กับ แม่หลังคลอดหรือว่าสุขภาพที่ดีก่อนที่จะคลอดแพะออกมานะครับแม่แพะที่สมบูรณ์ตั้งแต่แรก นะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของขาอ่อนแรงหรือว่าสุขภาพย่ำแย่หลังจากคลอดนะครับตรงนั้นก็จะทำให้ทุกท่าน ได้รับทราบรายละเอียดนะครับซึ่งจริงๆแล้วแคลเซียมหรือว่า สมุนไพรดีๆสำหรับการเพิ่มแคลเซียมให้กับแพะ หรือว่าเพิ่มวิตามินดีๆสร้างกล้ามเนื้อให้กับแพะได้แข็งแรงนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของ กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะไม่เกิดขึ้นหลังจากที่มี สมุนไพรดีๆหรือว่าตัวยาดีๆที่จะช่วยให้แพะนั้นแข็งแรงตั้งแต่ตั้งท้องนั่นเองนะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับสมาชิกที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับผมก็ได้แจ้งโดยตรงนะครับแจ้งเบอร์โทรท่านที่ เสนอเรื่องนี้เข้ามาไปยังได้หลายท่าน นะครับผมก็แจ้งแต่ว่าผมไม่ได้แจ้งในสื่อกลางตรงนี้นะครับว่า ให้ท่านติดต่อกันเองนะครับโดยผ่านที่ผมส่งเบอร์ไปให้แล้วนะครับตามพื้นที่ต่างๆนั่นเองครับวันนี้ FC ที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนลแล้วก็สมุนไพรสมาร์ทโกดขับพยาธิช่วยเจริญอาหารและก็ป้องกันหวัดนะครับช่วงนี้ก็ถือว่า รอยต่อช่วงปลายฝนต้นหนาว สุขภาพแพะเป็นเรื่องสำคัญ อาหารน้ำหรือว่าบำรุงนะครับเครื่องของการบำรุงแพะ ทั้งแพะหนุ่มแพะสาวหรือว่าแพะตั้งท้องหรือว่าแพะหลังคลอดนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ EP ที่ 2สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเจอกันใหม่สำหรับคราวหน้านะครับเรื่องราวดีๆกับช่องการแสงทองมีเดียชาแนลสมุนไพรสมาร์ทโกด ช่องทาง Lazada ช่องทางสายตรงนะครับแล้วก็ช่องทางที่เพจนะครับสามารถสั่งซื้อสมุนไพรสมาร์ทโกดได้ตามใจชอบเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่สั่งซื้อเข้ามาทั่วไทยนั่นเองครับพบกันใหม่ EP หน้าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ